สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็คือวันเด็กแห่งชาตินะครับ วันนี้นะครับคือวันที่ 8 มกราคมปี 2562 คือ65 ก็คือวันเด็ก เป็นวันเด็กของปีนี้ เราก็เลยมีของกินอร่อยๆ มากินกันไปดูกันเลยคือ อันนี้เป็นพิซซ่า เป็นขอบ เป็นขอบไส้กรอกชีส
อันนี้เป็นค็อกเทลปูอัด
อันนี้เป็นพิซซ่าค็อกเทลปูอัด
ในเซตนี้จะมีไก่มาด้วย
นี่คือไก่ อันนักเก็ต
ชีส
อันนี้ stick ชีส ไก่ป๊อป แล้วก็สปาเกตตี้ เกี๊ยวทอดไข่นกกระทา แล้วก็หมูเด้ง ของผม
ทำเองเหรอคะ
ซื้อมาครับ
โอ้ซื้อมา
อันนี้ก็
ทั้งหมดนี้คือซื้อมา
ใช่ครับ อันนี้เป็นไก่
มากินกันเลย
คำขวัญวันเด็กก็คือ รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
เริ่มบรรเลงกันเลย มีความสุขแล้วสิวันเด็ก อ้าวไม่กินซะละ นึกว่าไม่อยาก
ดูแล้ว เหนียว อร่อย ของกินเยอะจนไม่รู้จะกินอันไหนก่อน <laughs> เดี๋ยวจัด
ชอบสปาเกตตี้เหรอ <laughs> accessory เยอะอิ่มแล้วอ่ะ
อืม
ต้องปรุง
ถ้าหนูไปกินพิซซ่ากับเพื่อนนะหนูใส่ นี่เครื่องปรุงเยอะมาก ใส่พริกใส่นุ่น ซอสมะเขือเทศก็ใส่ทุกอย่าง พริกก็ใส่หมดนะ อิ่มเร็วจัง
มาแบบอย่างหิวซัดซัดซัดสองอัน อิ่มตึบ
อร่อยมาก พิซซ่า กินไม่ถึงขอบเลย <laughs> ไม่รู้ขอบเป็นยังไง ถึงเวลากินขอบแล้ว ดูที่จะอร่อยไหม
ไส้กรอก
อร่อย
กัดซะเหมือนจะกรอบเลยแต่มันไม่ได้กรอบนะคะ <laughs> ไม่ไหว อิ่ม อิ่มจัดประหลาดบอกเลย มี ของมาส่ง2 ชิ้นอะ
ชิ้นสองคืออะไร
เดี๋ยวก็มี
ไฟประดับ
สองสามอัน
สองอัน
ไฟมาแล้ว
เอาละครับเราก็ได้กินพิซซ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราได้อิ่มมากๆครับเหลืออยู่1ถาดกับของกินอีกมากมายอยู่1กล่อง นะครับ เราก็ลากันไปด้วยความอิ่ม นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เรามาดูกันว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรอีกค่อยไปติดตามกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
เหลือแต่ซาก